นี่ปูดองน้ำปลาจานที่สองมาแล้วค่ะ โอ้โหตักมาเยอะมากเลยอะ
กินคนเดียว
แต่มันก็อร่อยดีนะ ใช้มือเลยแล้วกัน
ไหนสาธิตการกินดิ
นี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกัดแบบนี้เลย อืม ตอนนี้เราอยู่ที่อาป๋ากุ้งย่างนะคะ เราจะมากินซีฟู้ดกันตามมาเลยค่ะ ไปเลย
โอ้มันใหญ่เล็กมากเลย
อันนี้เป็นมุมของหมูใช่ไหม เป็นของแช่แข็งเนาะ
ไปดู
แล้วเราเดินไป อันนี้ก็จะเป็นผักว้าว เดี๋ยวเราค่อยมาเอาผักนะ อันนี้อุ้ยมีหอยนางรมด้วย หอยนางรม แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา อุ้ย มีแซลมอนดองหอยนางรมสดด้วย ดูดิ เอาไหม
เอาเอาหอยนางรม
โอ้ มันอ้าปากแล้วอ่ะ นี่เหรอ
ใช่
มีมีแซลมอนดองน้ำปลาด้วย แล้วก็มีกุ้งดองน้ำปลา เป็นมุมอาหารทะเลนะคะ นี่มีนี้ด้วย แมงดา <laughs> แล้วก็มีปูดาว ปูดาว เอาปูดีกว่า นี่อยากกินปู หนูแม่มีปูกุ้งด้วย วะ
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำแข็งค่ะ
เอาหอยหวาน
โอ้ นี่ เอาไปเยอะๆเลย เอาหอยแครงไหม หอยแครงด้วยดีกว่า
เอาหอยแมงภู่ด้วย
แล้วก็หอยแมลงภู่ โอ้ นี่ ก็ถือว่าสดอยู่เนาะ
อันนี้หอยตลับหอยตลับไหมหอยตลับไหม
หอยเชลล์
หอยหอยเชลล์เหรอ
ได้แล้วค่ะ ไปไปไปโต๊ะกัน การย่างแล้วนะคะ นี่มาดูนี่เร็ว อันนี้เป็นกุ้งที่พี่เปาไปตกมาสดๆเลย
ไม่ใช่ตก
เขาเรียกอะไรตัก
ตัก
ใช่ อ่ะย่างเลยลูก ใช้อันนี้ก็ได้ครับ อ่ะ โอเคโอ้โตพอที่จะย่างอาหารให้แม่กินได้แล้วนี่ เอาเข้ามาตรงพี่เปาด้วย นี่ เตานี้เราจะใช้ย่างกุ้งนะ
โอ้
แล้วเราก็ต้องคอยดูด้วยนะ เดี๋ยวมันไหม้
มันจะเป็นสีส้ม
ครับ นี่ อันนี้ย่างหอยดีกว่าไปดีกว่า
กินได้ไหมเนี่ย
ได้ ใส่ลงไปเลย
แม่จ๋า
อ่า
แม่กินกินข้าวเสร็จแล้วว่าพาไปเล่นน้ำได้ไหม
ได้โอเคโอเค
แม่พาไปเปลี่ยนที่เบิ้ล นอน
นี่แต่เสร็จแล้วค่ะ
ไม่มีใจยาแม่มันไม่มีใจยา หอยหวาน
ใช่หอยหวาน ย่างลงไปเลย แต่มันตัวเล็กไปหน่อยเนาะหอยหวาน
เอาทำหล่นแม่ มันเล็กเกิน
ที่ไหนนะเรากินที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แม่ครับ พอไปส่งแล้วก็เที่ยวนี้
โอ้ยดูดิดูดิ เปาเห็นไหมมันมีน้ำแล้วแล้วพอน้ำแห้งมันก็จะสุก
มันใส่ไม่ได้มันตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยแข็ง ปวดมือ
โอ้นี่
แม่ปิดประมาณหน่อย
พี่อาเปากำลังพลิกกุ้งอยู่นะครับตอนนี้สลับด้านเลยลูก
โอ้ น่ากินจัง
น่ากินไหม
ครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่
อ่ารีบพลิกเลยลูกรีบพลิกเลยลูกมันไฟมันแรงลูก
ผิดยาก
โอ้ยกุ้ง
พลิกทุกตัวเลยลูกพลิกทุกตัวเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อ๋อ
โอ้ย
วันนี้อังเปาย่างกุ้งให้พ่อกับแม่กินใช่ไหมลูก
ครับ
น่ารักจังเลยลูก พี่งานก็ช่วยด้วยใช่ไหมลูก
โอ้
โอ้
ระวังไฟด้วยนะ
เขาจับอะไรเย็นๆก่อน
นี่ดูน้องดูน้องน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
แต่มันร้อนมาก
พี่งานปิ้งหอยให้ให้ให้พ่อกินเดี๋ยวลูกย่างหอยใช่ไหมลูก
โอ้
เอาปอใช้ตะเกียบมันถึงไกลมือลูก
ย ร้อน
โดนมือเหรอ
ครับ
ต้องระวังนะคะเด็ก
ต้องจับอะไรเย็นๆก่อน
ๆนี่ แล้วเรารอสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะ
เย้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 ชามะนาวที่นี่เป่รี้ยวมาก
เย่เย่เย ชามะนาว
พี่เปาเราจะจับกุ้งนะครับตอนนี้จับกุ้งเอาไป ย่างให้พ่อกับแม่กินจับได้ไหมลูก
ไม่น้ำลึกไม่เหมือนปลา
ฮะ
ปลา ปึ๊บ จับได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ
เฮ้ย มันเกาะ
สะบัดสะบัดลูก จับอีกจับอีก
ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่ เร็วมาก โอ้เนี่ย
ใช่
นี่ปลากุ้งย่างเต็มเลยลูก
แม่แม่อันนี้หยอดสนใจ
ของเหลือลูกเอาวางไว้ข้างนอก
เอาปกลัวปเคยดูเส้นตามมาแล้ว
ครับลูก
แม่จะย่างปู
แม่คะ
ครับ
แม่ดู
เดี๋ยวจะแกะให้นะ
แม่แม่แล้วมาม่าล่ะ
โอ้เสียดายไม่มีปูม้า อันนี้เป็นปูดาวหรือเปล่าเขาเรียก นี่ ให้ โอ้ มา เดี๋ยวจะแกะปูให้เอ้ยจะแกะกุ้งให้นะ
มันเยอะยังเนี่ย มาม่าล่ะ
มาม่าต้มไม่ได้เพราะเรากำลังแกะกุ้งให้พี่อังเปากิน สดมากเลย เด้งดึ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 ง อ่ะ เอาไปเลยพี่อันกินกุ้งไหมลูก มานั่งมาหนูมานั่งเร็ว
เปาชอบกินกุ้งใช่ไหมลูก
ครับ
กินเยอะๆนะลูกนะ
ไม่อร่อย
อร่อยไหมลูก
อะไรแม่
เปาหวานไหม
กินกุ้งแล้วกันนะ
เชื่อม
เหรอ
ปูดองน้ำปลา จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
เป็นปลา ปลากระตุก
อร่อยมากครับ
พ่อครับ
ครับลูก
กุ้งกินยากอะเอาไปกินไม่ได้เพราะเจ็บลิ้น
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอลูกเหรอ
หมดแล้วอ่ะจานหนึ่งอ่ะ อร่อย กินหอยหวานอยู่อร่อย
หอยหวาน
ดูสิ
จานที่สามแล้ว
โอ้โห น้ำจิ้มเขาอร่อยดีนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เข้มข้นดีเนาะ
เปรี้ยวเผ็ดหวานอร่อย
อยากกินหอยนางรมอ่ะ แต่ว่ามันมีน้อย แล้วขี้เกียจแกะด้วย เพราะว่ามันสดจากจากกระดองมาเลย เขาเรียกกระดองไหม <laughs> จากเปลือกมันอะ
อืมเปลือกหอย
จานที่สามแล้วนะคะ
มานี่มันกินแต่หอยกับกุ้ง ครับโลกเมื่อกินหอยอยู่
ที่บอกกินซูชิอร่อยมาก
เออ อร่อยใช่ไหมคุณพี เอาอีกไหม เอากี่ชิ้น
โอ้ เราย่างกุ้งสองเตาเลยค่ะ กุ้งสดๆเลย เนื้อเด้งๆ นี่ปูดองน้ำปลาจานที่สองมาแล้วค่ะ โอ้โหตักมาเยอะมากเลยอะ
กินคนเดียว
แต่มันก็อร่อยดีนะ ใช้มือเลยแล้วกัน
ไหนสาธิตการกินดิ
นี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกัดแบบนี้เลย อืม
อยากกินมาก
กินไม่ได้ลูก
พี่แกอังปาจะกินเหรอลูกเหรอ ครับเอา เดี๋ยวดูแม่กินก่อนลูกแม่กินน่าอร่อยมากเลย
เนื้อมันก็จะออกมาหมดเลย ใช้มือเลยนะ อืม กินอย่างรวดเร็ว แต่กิน น้ำปลาเยอะมากก็ไม่ดี อืม เดี๋ยวขอกิน ผักชี ล้างคาวก่อนแป๊บนึง ปิดไว้ก่อน
ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้
ยังอีกยาวไกลมาก
จะหมดแล้วเนี่ย เหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยกินไปเยอะแล้วเนี่ย เฉพาะเศษกุ้งกับเศษหอยก็สามสี่ถาดแล้วซากกุ้งซากหอยอ่ะ
เรา เรากินเยอะเกินไปป่ะ
บ้านเราเป็นครอบครัวบุฟเฟ่ต์ต้องกินแบบนี้แหละกินธรรมดาบ้านเรากินไม่ได้ไม่อิ่ม
ต่อไปจะกำจัดหอยแครงแล้วนะคะ เราจะ กินให้หมดเลย คอเลสเตอรอลขึ้นไหมคืนนี้ <laughs> ความดันสูงแน่ แบบ ซีฟู้ดเยอะมาก กินเยอะมากมาก อ๋อ เติมน้ำก่อน อ่า
เดี๋ยวเรามาตบท้ายที่ข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับ นี่ครับ
กินอิ่มแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย